เราจะดีหรือเราจะชั่วก็ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
อืม
อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
อืม
อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
โอ้ชาตินี้เนาะ
เออชาตินี้
โอ้คมมากคมมาก
อันสตรีไม่มาศีลก็สิ้นสวย
เออ
บุรุษถ้าไร้ถ้าไร้ศีลก็สิ้นสี
เออ
อันพระสงฆ์สามเณรศีลศีลไม่มีก็สิ้นดี
สุดยอด
ข้าราชการศีลไม่ศีลไม่มีก็สิ้นงามข้าราชการศีลไม่ศีลไม่มีก็สิ้นงามข้าราชการศีลไม่ศีลไม่มีก็สิ้นงาม
โอ
อัน้ความตายชายนารีหนีไม่พ้น
อืม
รวยจนก็ต้องวายตายเป็นผี
อืม
ถึงแสนรักต้องล้างห่างกันที
อืม
ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา
อืม
เมื่อเจ้ามามีอะไรมาหรือเปล่า
อืม
เมื่อเจ้ามามีอะไรมาหรือเปล่า
อืม
เจ้าอยากจะสุขสนุกที่ไหน เมื่อเจ้ามามือเปล่า
อืม
เจ้าจะเอาอะไรไปเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา
สุดยอด อืม
อาลาภยศเอาไปไม่แน่ๆหาไปไม่แน่ๆ
อืม
เหลือเพียงแต่ต้นทุนกุศล
อืม
ทิ้งสมบัติทั้งหลายเอาให้ปวงชน
อืม
ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไผ่
อืม
ตนเป็นตนอยู่ที่จิต ถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใส
อืม
ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจ
อืม
ปฏิบัติไว้คุ้มจิตไม่ผิดธรรม
อืม
เราจะทุกข์รู้สุขเพราะเราสร้าง
อืม
กรรมต่างๆที่เราทำนำสนอง
อืม
เราทำดีมีสุขได้ถึงใจปอง
อืม
ทำชั่วต้องมีทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย
อืม
กูเหมือนผมนี่แหละครับ
ครับผม
กูเหมือนผมนี่แหละครับ
ครับผม
กูเหมือนผมนี่แหละครับ
ครับผม โอ้คงไม่ต้องพูดมากแล้วครับผมคือมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับที่พูดมาทั้งหมดของชีวิตท่านนี่ ท่านให้เป็นคติธรรมเหมือนกับ บวชพระมาเก้าประโยคเลยนะครับผมสุดยอดมากครับไอซานขอบคุณที่ไลฟ์นะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุดยอดเลยครับเด็กบุญที่ไลฟ์ครับไอซานให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อใครที่กำลังท้อแท้อยู่กับเบื้องตัวอย่างไอซานผมนี่แหละครับผมแมวเก่าชีวิต มีแต่สั่งบุญกุศลไว้หลายๆไปวัดไปว่าตลอดจิตอาสาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับผม
ลูก
นะครับ
ฝังนิมิตกาย
ครับผม